เราก็เดินทางมาถึงโล่หนึ่ง หนึ่งหมื่นล้านล้านแล้วนะครับ ใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะ เป็นโล่สิบ billion นะ ก็อันนี้หนึ่งล้าน สิบล้านร้อยล้านสองร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะครับหมื่นล้านนะ ก่อนหน้านี้นะผมไปฟาร์มมานะครับ ก็ไปฟาร์มอันนี้มานะ popular แบบเดิมเนาะผมก็ฟาร์มจนตันนะครับ ซึ่งมันก็ตันอยู่ที่ห้าก่อนหน้านี้นะครับ ผมไปฟาร์มมาแล้วผมได้เอ่อห่วงห่วงตรงนี้มา ผมก็ไม่รู้ว่าเออผมจะเอาไอ้มูดนี่มาทำไมอีกเยอะแยะนะ เพราะว่ามันมันเยอะแล้วนะครับมูดนี่คือเพิ่มไวจัดดูดิ จากที่เราไปซื้อคอมมานะทั้งเซตนี้ก็รอบใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเป้าหมายของเราคือหมื่นล้านนะครับ อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียว อีก เก้าพัน นะครับ อีก เก้าพัน เราก็จะถึงละ หลังจากที่เราอัปเกรดคอมไปอะไรยังไงก็โหแบบโล่นี่คือแบบดูดิ นี่ครับ คือคลิปที่แล้วเราได้ตั้งห้าโล่เลยนะ คือแบบโอเวอร์จัด ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ย ผมว่าผมจะซื้อ เอ้ย ผมจะจะสุ่มอุปกรณ์คอมอีกสักรอบนะ เพื่อให้ได้ ซี พี ยู สักอันหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้ครบ let's go โอ้โห สีม่วงนะ สีม่วงนี่การันตีนะครับ แต่โอ้โห การ์ดจอ โอ้โห ได้ ซี พี ยู ตามปรารถนานะครับ อันนี้คือไม่ต้องเอาอะไรแล้ว คือมันไม่มีสีเหลือง ให้เราลุ้น ไม่ ไม่ ไม่ให้ลุ้นอะไรเลย มันมีแต่ มีแต่ ซี พี ยู นะครับผม เดี๋ยวเราเอา ซี พี ยู ไปใส่ ก็ได้สีม่วงมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะ epic ต่อไปนะครับ เป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะ ก็คือ เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านก่อนดีกว่า บ้านหลังสุดท้ายจะเป็น เอ่อ วิลล่านะครับผม ก็บ้านหลังนี้ก็คือกว้างอยู่นะ ใหญ่อยู่นะ ราคาประมาณ ยี่สิบ ล้าน สองหมื่น สองหมื่น ล้านนะครับ ใช่ สองหมื่น ล้าน โอเคนะครับ เราก็มาทำการ cast เกมกันเลยนะ อันนี้คือเกมแบบ เออ เป็นเกมที่เรา cast แล้วแบบรวยสุดๆนะ ก็ผมคิดว่าตัวเกมตอนนี้คิดว่าเราน่าจะต้อง เอ่อ หาเงินไปอัพคอมนะครับผม เพื่อเป็นขั้นจะสุดท้ายหรือว่าขั้นสุดท้ายเลย เพราะว่า อืม ตอนนี้คือมันก็ใกล้ที่จะจบเกมแล้วนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะ ก็นี่ผมมี Popular อยู่ประมาณ สามสิบแปด นาทีนะครับ ก็คิดว่ามี เราก็ยังมีเวลาอีกมากมายนะครับ ตั้งครึ่งชั่วโมงในการที่จะฟาร์มต่อเนาะ
One eternity later.
นะครับ ก็หลังจากที่ผมเล่นมาสักพักนะครับ ก็ทำให้ผมนั้นได้โล่ โล่หมื่นล้านแล้วนะครับผม ผมมองว่าเร็วอยู่นะ จากที่ผมอัดคลิปมาผม แต่ว่ามันก็ช้ากว่า ช้ากว่าคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกัน คือมันก็ช้ากว่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้โล่หมื่น หมื่นล้านแล้วนะครับผม ดูโล่หมื่นล้านมันเป็นยังไงนะ เรามาดูกันดีกว่า ฟับ อื้อหือ ม มีแต่เพชรนี่เอง โห นี่บวก บวกผู้ติดตามมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ เนี่ย ก็เหลือโลสุดท้ายแล้วนะครับ คือ ห้าพัน ล้านนะ ผมแบบกดจนมือหงิกมืองอแล้วนะครับ สำหรับการแคสเกม ในแบบ Roblox นี้นะครับ คือเป็นแบบที่เอาซะเมาส์ผมเกือบพังเลยนะ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ย ผมว่าผมจะไปอัปเกรดคอมนะ เพราะว่ามันขึ้นให้ผมอัปเกรดคอมแล้วนะ ผมก็เลยจะไปอัปเกรด ลองดูนะครับ แต่เอาจริงๆถ้าผมเก็บมาเนี่ย ผมว่าผมถึงเข้าได้เปล่า เข้าได้เปล่า เอา เข้าไม่ได้แล้วนะครับ คือเขาเล่นกันไปแล้วนะ นี่ผมแบบเล่นแบบจนเจ็บมือเลยนะครับ สำหรับแบบนี้นะ คือมันจะสุดยอดเกินไปแล้วนะครับ แบบการคลิกก็เราเหลืออุปกรณ์แบบขั้นสุดท้ายนะ ผมขออนุญาตซื้อเป็นคอมไปก่อนเลยนะครับผม แหม หลังจากนี้ก็คือ บี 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 หมดแล้วนะครับ ก็คือ billion นะ มากกว่าล้านนะ เออ เป็นพันล้านหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ อื้อหือ ไปครับ เราไปกันต่อ หลังจากเราซื้อคอมมาแล้ว เราไม่ได้ซื้อเป็นเซตนะครับ แต่หวังว่ามันจะ เออ เราจะได้เงินเพิ่ม โอเค ก็เราก็มาฟาร์มกันต่อ นะครับ ก็หลังจากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งนะ เมื่อกี้มันขึ้นสีม่วงนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ก่อนนั้นเนี่ย เอ๊ะ หรือผมเคยเห็นวะ มันขึ้นสีม่วงนะครับ มันมาถึงเนี่ย มัน โอ้โห ดูจากที่ผมพยายามเล่นมาสักพักหนึ่งนะ ห้าหมื่นล้านแล้วนะครับ สำหรับยอดซับนะ ตอนนี้ก็เป็นโล่อันสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะทำแล้วนะครับ แม่ แม่ง คือผมนั่งคิดอย่างนี้ว่าเป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ คือมันช่างสุดยอดจริงๆนะครับ แต่เออ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมอัปเกรดคอมมาในเฟสรองสุดท้ายนะครับ ก็คือชิ้นเกือบสุดท้ายนะครับ ทั้ง ทั้งชุดนี้ ห้าหมื่นล้านซับแล้วนะครับ เย้ ในที่สุดผมก็ฟาร์มมาจากความเหน็ดเหนื่อยเนาะ ก็เรามาเปิดโล YouTube กันนะครับ โอเค มาดูกันซิว่า โลที่ผม นั่งหลังคนหลัง โอ้โห พูดแต่เท่อยู่นะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะอันเนี้ย เท่นะ เลยโคตรเท่อะ อันนี้เท่ มอง มองว่าเท่อยู่นะครับ ปีตรงกลาง แม่ ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้มาในครอบครองสักทีนะครับผม ก็กว่าจะได้นะครับ กว่าจะได้มาในครอบครองคือนานโคตร โคตรนาน อะไรที่นานมาก สำหรับโล่ YouTube ห้าหมื่นล้าน โอ้โห ในที่สุดผมก็ ครบทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ซื้อบ้านใหม่กัน บ้านหลังสุดท้ายนะครับ เป็นวิลล่า นะ ก็จากความพยายามของผมนะครับ ที่ ยาวนานอยู่พอสมควรเลยนะครับ แหม ในที่สุดผมก็ได้บ้านหลังสุดท้ายในเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเรากลับบ้านไปดูบ้านกันดีกว่า โอ้โห นี่นะครับ บ้านที่ใฝ่ฝัน โอ้โห นี่นะครับ ในที่สุด บ้าน สองหมื่น ล้านนะครับ เป็นวิลล่านะ โอ้โห สุดยอด ในที่สุดผมก็ได้มาในครอบครองนะ โอ้โห โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์บ้านใหม่กันก่อนนะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดหินมากนะครับ สำหรับ <laughs> สำหรับแมปนี้นะ ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นแมปจำลองการเป็นยูทูบเบอร์นะ ก็หลังจาก อี พี แรกนะครับ ที่เราได้โล่ หนึ่งแสน ซับมานะครับ แล้วก็ อี พี ที่สอง ได้โล่ หนึ่งล้านซับนะครับ ด้วยความยากลำบากนะครับ แล้วก็โล่ เอ่อ สิบล้านปะนะครับ สิบล้านซับหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็โล่พวกนี้นะครับ เป็นน้ำพักน้ำแรงนิ้วมือของผมมานะ นะทั้งหลาย อี พี นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ เอ่อ ใครที่ยังไม่กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ ก็โล่แต่ละโล่ที่ผมกว่าจะได้มานะครับ เนี่ย โคตรจะ เอาจริงๆ โล่สวยนะ เอาจริงๆแบบโห นี่โล่ห้าสิบ ห้า ห้าหมื่นล้านเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้มานะครับ เป็นอะไรที่ยากลำบากมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย